10 พิกัดที่เที่ยวสุพรรณบุรีเมืองน่าเที่ยวที่อยากชวนทุกคนตัดขาดจากโลกออนไลน์ปล่อยใจจากความวุ่นวายสู่พื้นที่ที่เงียบสงบเสียงธรรมชาติ
เมือง มา ฟัง
แสงแดด ลมพัดเย็นๆสถานที่สุด
และ
unseen จะมีที่ไหนบ้างตามพวกเรามากันเลยค่ะแรกมากันที่เจดีย์ร้อยยอดวัดไผ่โรงวัวสถานที่ที่เต็มไปด้วยความศักดิ์ของพระพุทธศาสนาความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมมีเจดีย์สีขาวองค์ใหญ่
พิกัด เป็น สิทธิ์ และ โดย
มีองค์เล็กๆลายล้อมสวยสะดุดตามากๆจากนี้ยังมีพระพุทธรูปสีขาวเด่นสง่าอยู่กลางวัดด้วยค่ะที่
สวย นอก ตั้ง พิกัด
2 อุทยานมังกรสวรรค์นี่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ตั้งอยู่ในบริเวณศาลเจ้าหลักเมืองตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนความสัมพันธ์ทางการทูตครบ
ที่ โดยที่ ก่อ เนื่อง มี
20 ปีปีพ.ศ.
เมื่อ
2539 ยังมีหมู่บ้านมังกรสวรรค์เป็นหมู่บ้านที่ได้แรงบันดาลใจจากความสวยงามของเมืองลี่เจียงประเทศจีนด้วยค่ะที่
และ เป็น มา พิกัด
3 หลวงพ่ออู่ทองหรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิอยู่ในบริเวณวัดเขาทำเทียมมีพระพุทธรูปแกะสลักภูผาใหญ่ที่สุดในโลกความสูงถึง
หรือ ตั้ง โดย มี
108 เมตรกว้าง
ฐาน
88 เมตรตักกว้าง
หน้า
65 เมตรในพื้นที่ราวกว่า
อยู่
100 ไร่พื้นที่เหมืองหินเก่าหมดสัมปทานไปแล้ว
เป็น ที่
ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากๆค่ะที่
พิกัด
4 วนอุทยานแห่งชาติภูม่วงน้ำตกสวยๆที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุพรรณบุรีจะมีทั้งหมด
นำ โดย
5 ชั้นด้วยกันเดินไม่ไกลและไม่ลำบากสำคัญไม่มีค่าเข้าด้วยอีกต่างหากบริเวณนี้จะเป็นชั้น
เดิน ที่ บริเวณ
3 นะคะขึ้นไปอีกนิดผ่านอุโมงค์ต้นไม้จะเป็นชั้น
เดิน
5 สวยงามและน้ำเย็นสดชื่นสุดๆเลยค่ะที่
สวย พิกัด
5 วัดศรีรัตนมหาธาตุวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีประกอบไปด้วยโบราณสถานที่สำคัญของวัดคือองค์พระปางบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้นกำเนิดของพระพิมพ์ผงสุพรรณบุรีโด่งดังมากในวงการพระเครื่อง
เป็น ภายใน ไฮไลท์ ที่ ซึ่ง ที่
และเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องที่ยอดนิยม นอกจากจะสวยงามแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆที่
ยัง พิกัด
6 อิสรีเนเชอรัลรีสอร์ทรีสอร์ทเปิดใหม่ที่น่ารักมากๆค่ะทุกคนพื้นที่กว้างบรรยากาศดีกิจกรรมสนุกๆให้ทำทั้งปั่นจักรยานให้อาหารปลาปั่นเรือถีบพักเขาก็ตกแต่งได้น่ารักเลยทีเดียวสะอ้านสิ่งอำนวยความสะดวกครบอีกหนึ่งที่พักที่ดีต่อใจการหยิบหนังสือดีๆสักเล่มมานั่งอ่านจากนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆร่วมกับ
เป็น มี มี และ ห้อง สะอาด เป็น เหมาะกับ นอก
B2S มาทายชื่อหนังสือทั้ง
ชวน
5 ปกพร้อมบอกว่าคุณอยากพาหนังสือเล่มนั้นไปอ่านที่ไหน 55 จังหวัดเมืองน่าเที่ยวรางวัลจะเป็น
ใน เรา
gift card มูลค่า 300 บาทจำนวน
จำ
10 รางวัลด้วยค่ะต่อที่พิกัดที่
ไป
7 หอคอยบรรหารแจ่มใสแลนด์มาร์คชมเมืองสุพรรณบุรีได้แบบสุดลูกหูลูกตาเข้าผู้ใหญ่คนละ
ห และ ค่า
30 มีความสูงถึง
โดย
123.25 เมตรบนชั้น
ด้าน
4 จะมีกล้องให้ส่องเห็นวิวเมืองสวยๆได้อีก พิกัดที่ 8 กินแฟดูไฟนี่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษสืบทอดมาอย่างยาวนานทั้งยังมีร้านกาแฟริมน้ำแฟดูไฟให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
ที่ เป็นแหล่ง ที่ รวม กิน ให้
หรือจะให้อาหารน้องก็ได้ด้วยนะคะที่
พิกัด
9 บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยแหล่งรวบรวมสัตว์น้ำไว้หลากหลายชนิดจะแยกเป็นโซนๆด้วยกันทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มยังมีอุโมงค์ปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียได้ตื่นตาตื่นใจเหมือนอยู่ในท้องทะเลเลยค่ะที่
อุโมงค์ เป็น โดย และ ให้ได้ พิกัด
10 เขื่อนเกษียวเขื่อนดินที่ยาวอันดับ
เป็น
2 ของไทยจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นิยมมาพักผ่อนวิ่งออกกำลังกาย
รอง คน